ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์เกศจรดซุ้มมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้เป็นพระที่มีความพิเศษ คือถ้า บางท่านเนี่ยมองก็อาจจะบอกว่าพระผิดพิมพ์ นะครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยมบ้างอะไรแบบนั้นก็มีคนพูดกัน แต่ว่าอย่างที่บอกครับสำหรับผมเองเนี่ยมองเรื่องของ มวลสารมองเรื่องของความเก่ามองเรื่องของความชอบเป็นหลัก นะครับ อย่างที่บอกว่าช่องนี้เนี่ยทำไว้เพื่อดูพระเป็นเพื่อนกัน พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลย คือองค์นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยมีความพิเศษในเรื่องของวงแขน เราจะเห็นวงแขนเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็เรื่องของซอกรักแร้ เรื่องของ หัวไหล่ซ้ายเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าก็จะยกสูงขึ้นมา คือ เรื่องของมวลสาร นะครับ อยากบอกว่าโอ้โหถ้าได้เห็นเนี่ยอลังการมากๆ จริงๆแล้วเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ตอนได้มาเนี่ยจะมีเรื่องของ คราบที่ คล้ายๆกับเป็นคราบของ น้ำอ้อยเนี่ยปกคลุมที่ผิวพระ แต่ว่าด้วยความที่ไร้เดียงสาของผมครับ ก็สะกิดออกก็เช็ดก็ถูเอาตรงนั้นออก คือถ้าเห็นสังเกตดีๆเนี่ยที่ฐานด้านล่างเนี่ยยังมีขอบของการหลุดล่อนออกไป นะครับ ให้เห็นอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับความไร้เดียงสาของผม แต่ว่าองค์นี้ผมแขวนบูชามาระยะหนึ่งเลย คือถ้าตะแคงเนี่ยครับจะเห็นเรื่องของรอยตัดที่ด้านข้าง เห็นไหมครับ คือองค์นี้เนี่ยในมุมของผมเนี่ยน่าจะเป็นพระในยุคแรกๆอยู่ที่มีการใช้เรื่องของ ตัดขอบพระอยู่เห็นไหมครับ นี่ฮะก็ดูดีดูเป็นธรรมชาติดีแล้วก็เรื่องของด้านหลังเนี่ยครับ ผมตะแคงให้ดู เรื่องของการ ย่อยสลายของมวลสารเนี่ย เห็นร่องรอยเยอะมาก คือผมเองนะครับใส่กรอบสแตนเลสแล้วก็แขวนบูชา เพราะฉะนั้นคราบเหงื่อคราบขี้เกลืออะไรเนี่ยครับมัน เยอะมากเลยก็อาจจะทำให้มีสีมีอะไรเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เรื่องของการอบดอกไม้ ที่ขาดความรู้ นะครับก็มีคราบมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องของมวลสารอยากให้ดูนะครับอยากชวนไปดูจังเลยว่าโอ้โหพระแบบนี้มวลสารอลังการมาก คือ กล้องโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เรื่องของสีอาจจะยังไม่ค่อยประทับใจมากมายนัก แต่ว่าถ้าภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหพอขยายมาดูแล้วนี่ดูไม่เบื่อเลยครับ คือเยอะไปหมดนะครับ ดูตรงไหนนี่อลังการมากๆ คือสำหรับผมเองเนี่ยผม มองว่าแบบนี้เนี่ยไปทางวัดระฆังอยู่แล้วที่มวลสารจัดจ้าน เดี๋ยวไปติดตามในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับ พระสมเด็จที่ใบหน้าท่านเนี่ยครับจะกลมเหมือนเม็ดพริกไทยเลย แล้วก็เป็นองค์ที่วงแขนเนี่ยจะกว้างเป็นพิเศษ คืออย่างที่บอกครับพอดูกายภาพแล้วมาดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยโหมันเห็นอะไรชัด นะครับ พอใช้ประกอบกันเนี่ยมันโอ้โหคิดต่อได้เลย คือองค์นี้เป็นองค์ที่มวลสารสุดยอดมากๆ ผมมีพระลักษณะนี้เนี่ย 2-3 องค์ที่ โอ้โหมวลสารจัดจ้านมากๆ บางท่านที่ดูของผมเนี่ยก็บอกว่าเป็นของวัดสตือ แต่ผมเองผมไม่คิดแบบนั้น เพราะว่าวัดสตือที่ผมมีเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะนี้ ของผมวัดสตือจะค่อนข้างแห้ง นะครับ จะไม่ได้ฉ่ำไม่ได้นวลแบบนี้ แล้วก็มวลสารไม่ได้เยอะแบบนี้ คือ อย่างที่บอกครับความไร้เดียงสาของผมเนี่ยคือผมสะกิดเอา คราบที่ลอยอยู่ด้านบนนี้ออกไปค่อนข้างมาก นะครับ เป็นคราบน้ำอ้อยเนี่ยอยู่ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยผมสะกิดออกไปแทบหมดนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยตามซอกแขนบ้างตามฐานด้านล่างบ้างที่จะเห็นเนี่ยเห็นขอบว่ามีการกระเทาะออกไป พอดูแบบนี้นึกถึงอะไรครับ นึกถึงขนมตุ๊บตั๊บมากๆครับ เพราะว่ามวลสารเนี่ยโหเยอะแบบนั้นเลย สำหรับในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าแบบนี้คือวัดระฆังยุคต้น นะครับ เป็นพระที่หลวงปู่ท่าน ทำเอง นะครับ ยังไม่ใช่ พระที่มีการทำมีการสร้างในวาระเยอะๆ เพราะว่าแบบนี้มวลสารเยอะมาก อันนี้ในมุมของผมนะครับ ในความคิดเห็นของผม ถ้าเป็นพระยุคต้นเนี่ย มวลสารจะเยอะ เพราะหลวงปู่ท่านทำเป็นการทดลองเป็นการทำของท่านเนี่ย มวลสารจะอลังการแบบนี้ นะครับ แต่พอพระยุคหลังในวาระสำคัญสำคัญเนี่ย มีคนเข้ามาช่วย มีคนเข้ามาร่วมด้วยแบบนี้เนี่ย พระจะมวลสารน้อย จะมีการบดที่ละเอียดกว่า เพราะว่าใช้แรงงานจากคนที่มาช่วยเนี่ยนะครับ ก็เลยจะทำได้ละเอียดกว่า นี่ครับลองดูดิฮะ ลองดูมวลสาร โอ้โห อลังการ แล้วก็ จะไม่มีสันคมเลยเห็นไหมครับ ขอบของ ก้อนมวลสารก้อนนี้ที่เป็นน่าจะเป็นกรวดหรือเป็นอะไรเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีร่อง นะครับ เพราะว่าการ หดตัวของเขาเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน อันนี้ก็อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ชัดเจนอยู่แล้วว่า รอบของก้อนมวลสารจะต้องมีร่อง นะครับ เพราะว่าการหดตัวไม่เท่ากัน แต่ว่ามวลสารจะไม่มีความ คม นะครับ มีแต่ความมนเกิดขึ้น เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ มวลสารเยอะมาก มวลสารเนี่ยก็มีหลายส่วน มีเรื่องของ แร่ธาตุ มีเรื่องของ เม็ดกรวดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรทั้งหมดนะครับ แต่ว่า สำหรับมวลสารที่เป็นเรื่องของวัสดุที่ย่อยสลายได้เนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่าเนี่ยครับมีการย่อยสลาย มีการหดตัวที่มากกว่า นะครับ ก้อนแดง ก้อนดำ เนี่ยครับ โอ้โห เยอะอลังการมากๆเลย คือ โอ้โห อยากย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่ได้สะกิด คราบตรงนั้นออก เสียดายมากๆนะครับ พอ มานึกถึงวันนี้นะครับ มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว นะครับ ความไร้เดียงสาที่ไปสะกิดเอาตรงนั้นออกเนี่ยฮะ ดูตรงไหนมวลสาร โอ้ย อลังการ คือเนื้อขนมตุ๊บตั๊บเนี่ย ของท่านอื่นที่เคยส่งมาให้ดูก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าลองได้ส่องพระเนื้อขนมตุ๊บตั๊บเนี่ย โอ้โห จะติดตามากๆเลยเรื่องของมวลสาร คือไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยครับ ใช้อะไรบ้าง แต่ว่าในมุมของผมเนี่ย ผมมองว่าจะหนักไปทางกระยาหาร เพราะว่าเรื่องของการย่อยสลายเนี่ย จะ ย่อยสลายได้เร็วกว่า นะครับ จะมีการผุ จะมีการยุบหดเนี่ยมากกว่า เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ในร่องที่ผมบอกว่า คราบ ฟูคราบน้ำอ้อยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ยังตกค้างอยู่เพราะว่าผมสะกิดออกไปไม่หมด นะ จะอยู่ในร่องฐานเนี่ยยังเห็นอยู่ว่ามันจะเป็นชั้นเลยนะครับ เห็นขอบแบบนี้ นี่ครับ เรื่องของมวลสารอย่างที่ผมบอกว่า โอ้โห อลังการ คือเยอะมาก คือแบบนี้ ในมุมของผม โห ทำปลอมไม่ได้หรอครับ ผมมองว่านะครับ พระลักษณะนี้เนี่ยตัดเรื่องของความ เก๊ออกไปเลย เพราะว่าการจะให้มวลสารเยอะๆแบบนี้เนี่ยจับตัวกันได้ดี นะครับ แล้วเห็นความเป็นธรรมชาติแบบนี้ ยังไม่มีของเก๊ให้เห็นเลย นะครับ ของเก๊ไม่มีลักษณะนี้เลย สำหรับผมนะครับ ที่ผ่านตาผมยังไม่เห็น พระเก๊ที่ทำเป็นเนื้อขนมตุ๊บตั๊บเลย เพราะว่ามวลสารเยอะ คือถ้าทำพระเก๊จะมาไถ่มวลสารหรือจะมาสร้างองค์ประกอบให้มันวุ่นวายแบบนี้ โอ้ยผมว่าเขาทำยากครับ ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้นะครับ พิมพ์ได้อะไรได้ตามที่หลายๆท่านพูดตำหนิจุดตายสร้างพิมพ์แกะพิมพ์ให้ดี นะครับ แล้วก็เอามวลสารกระจายกระจาย โอ้โห ไปทำพระได้ตั้งกี่องค์แล้วครับ ขายกันแบบนั้นไม่ดีกว่าเหรอฮะ จะมาจัดเต็มเพื่อจะทำออกมาให้ได้แบบนี้องค์นึงเนี่ย โอ้ ยากครับ ผมพูดถึงพระเนื้อ ขนมตุ๊บตั๊บ ว่าเป็นพระที่มวลสารจัดจ้านมากๆ ใครที่มีโอกาสได้ส่องพระเนื้อนี้จะต้อง ประทับใจนะครับแทบจะไม่อยากวางเลย เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังนิดนึงครับ ก็พูดคุยกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงเห็นด้วยหรือไม่ก็พูดคุยกันนะครับไม่ต้องซีเรียสมากผมเองก็ขอคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือว่าเป็นจุดที่จะเอาไว้พิจารณาหรือว่า อาจจะจุดคิดว่าเอ๊ะคนอื่นเขามีมุมมองด้านไหนนะครับเป็นจุดไหนเอาไว้เตือนตัวเองด้วย นะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับสำหรับช่องนี้ นี่ฮะมวลสารโอ้โหอย่างที่ผมบอก นี่พระล้าง นะครับพระล้างมาระดับหนึ่งเพราะว่าผมอย่างที่บอกครับความไร้เดียงสาของผม มีการเช็ดมีการถูเอาคราบ ฟูๆตอนแรกนะครับออกไป ก็จะเหมือนกับเปิดผิวไปนิดนึง นะครับเสียดายมากๆแต่ว่า โอ้โหเราเห็นการย่อยสลายของมวลสาร เราเห็นก้อนมวลสารทั่วไปหมด เนี่ยครับเนื้อขนมตุ๊บตั๊บจะเยอะแบบนี้ และอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นพระเนื้อนี้ที่ไม่เข้าท่าเข้าทาง ผมยังไม่ค่อยเห็น ถ้าจะมีอีกทีก็จะเป็นเนื้อเกสรแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเกสรเนี่ย จะไม่ได้มี ลักษณะคล้ายๆเม็ดกรวดหรือว่าลักษณะคล้ายๆผงถ่านผงใบลานอะไรแบบนี้ลักษณะของไกรอาหารก็จะไม่มีมากแบบนี้ อันนี้ก็ในมุมมองของผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบด้านข้างนิดนึง เนี่ยครับขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นขอบที่การเช็ดการถูเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นร่องรอยความเก่าเดิมเนี่ยได้มากกว่า นะครับเห็นการเกิดการงอกของเขาไหมฮะเห็นคราบขาวๆที่ผมบอกว่าเหมือนเราไปดูในถ้ำเลยฮะเหมือนหินงอกหินย้อยเลย เห็นมวลสารชัดเจนเห็นการเกิดของผลึก เห็นการย่อยสลายเห็นการยุบเข้าไปเห็นไหมครับ โอ้โหมวลสาร อลังการจริงๆนะครับไม่รู้ว่าท่านอื่นเห็นแบบที่ผมเห็นไหม นะครับว่าโอ้แบบนี้นี่ สุดจะบรรยายจริงๆนะดูไปเรื่อยๆนะครับดูขอบด้านข้างว่ามวลสารที่ผมว่า เยอะไหมครับ เยอะมากๆนะครับการงอกของเขา การซึมขึ้นมาของน้ำมันตั้งอิ้วเหลืองๆแบบนี้โอ้สุดยอดมากๆเลยครับ ก็ฝาก ความเห็นไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับพูดคุยกัน ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ